สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ พี่น้อง ผีตานีแห่งไหนมานั่งอยู่ข้างธาตุข้างอิฐ มาจากไหนวะ มาจากไหน ฮะ ผีตานีทางไหนยังมานั่งอยู่จั่งซี้
เขานั่งมันเข้ากับบรรยากาศพ่อ
โอ้ เอาบรรยากาศนี่บ่ คือยังบ่มุดเข้าไปในนั้นซะคั่นน่ะ ฮะ เขาก็เปิดปล่องให้อยู่เด้ โอ้ สาธุเด้อ อย่าให้ผมบาปเด้อ ผมว่า
เขามานั่งรับลมชมวิว
โอ้ รับลมชมวิว
นั่นแหละ
ไสมีลมอยู่ติ
มันหายแล้ว มันมีเป็นบางเทื่อ
ผู้ใดเฮ็ดหยังให้ลูกสาวคือมานั่งลี้อยู่นี่ ฮะ
ไม่ใช่บาท
ฮะ
ไม่ใช่บาท
เด้ เขาละบ่ตามหาซ้ำ
ซ่างเล่าเถอะ
เขาละนั่งนอนเฉย เครียดให้เขาอีหยังอยู่นี่ ฮะ
ฮะ
เครียดให้เขาเฮ็ดหยังอยู่นี่ เขาบ่พาเข้ารีสอร์ทบ่ ฮะ ชวนเขาเข้ารีสอร์ทแท้เลยวะ เขาบ่พาเข้ารีสอร์ทติเนาะ เขาพานอนวัด อยู่บ่ได้ อยู่บ่เป็นติเนาะ บ่ได้ซ้ำติเนาะ ไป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  พ่อสิพาไปง้อให้ไป
โอ้ นั่งนี่ละพ่อ คนหลาย
ลุกลุก มันก็มีหม่องนอนอยู่เด้น่ะ มานั่งตาปื้อหยังอยู่นี่ โอ้ นั่นมาแล้ว มาเอิ้นเอาแหน่นี่ เครียด มานั่งลี้อยู่ธาตุพี้ มาแล้ว เอามาเอิ้นเอา เครียดให้เจ้านั่นล่ะ
เฮ้ย เขาเอิ้นไปนอน เขานอนผิดที่เหรอ
เออ เป็นเครียดติล่ะ เออ อุ้มมาโลด อุ้มมาโลด เออ เอา เหตุเกิดอยู่ข้างธาตุครับพี่น้องครับ
เออ โอ้ นั่น
ไม่ใช่
ไปนอน ลุก โอ้ย ยังวะ
เออ พ่อมารอเอาบักอย่างโดดถึงบ่อันนั้นเลยวะ
เป็นไรเนาะ ไม่เป็นหยังดอก
เครียดติล่ะ
เครียดอีหยังดอก
เครียดให้เจ้าละ
เอาไปนอนตี
เออ เขาชวนไปรีสอร์ทบ่ไป
นอน
ไปก็ไป ปัดบัตรไป พาลูกไป
ไปลุกลุก เอาลุก
ลุกลุก เขาสิพาไปแล้ว เร็วๆ
ลุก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  โอ้ย ยังวะ ยังวะ
บัดพ่อเขาสิพาไป บัดบ่ลุกมานี่ ลุก
เป็นหยังเด้พ่อ
เครียดให้เขาก็ว่าเครียด อย่ามาหลายความ ลุกลุก ลุก เขาจะได้พาไปเร็วๆ นี่มานั่งข้างธาตุ เกือบว่าหัวมุดปล่องแล้วหนึ่งนั่นน่ะ ปล่องเห็นบ่นั่น เออ
ไปแย่งของอยู่เพิ่นจังได๋
เออ เครียดหลายเด้
ไปนอนลุกลุก
นอนแล้ว
บ่ บ่
เขาบ่นอน เขาว่าคนหลาย เขาว่าเขาอยากไปนอนรีสอร์ท พาไปมันแล้วครับ จารย์บัตร บ่แล้วเด้นี่
ไป
เร็ว
ไป ไป
เร็วๆ แมงหวี่ก็หลาย
ไปตี <laughs> มันอยากจะลงหนูแหม ไอ้คือจังไปนอนแล้วก็ไปนอนตั๊ว
อ้าว แล้วหนูก็ยังมานอน
หนูนอนแล้ว
หนูนอนหม่องใด ปกติหนูก็นอน เอาไปนอนเทิงรถก็ได้ไป สิสตาร์ทรถให้ไป
ไปขี่ม้าไหม
เออ
แม่นยังเขานั่งนี่เขาบ่เห็นนี่เนาะ
นั่งไกล นั่งก็ขี่ม้าพร้อม
เออ ขี่ม้า
ลุกๆ ดึงรถบัส ถ้าบ่ลุกก็อุ้มเอารถ เออ
โอ้ย สิดึงแขนมาเฮ็ดหยัง
ถืกไม้บักยมได้บัดนี้
เออ เว้ายาก
เว้ายาก บอกให้ไปก็ไป บอกให้ไปก็ไปแม่ล่ะ
เอ้า เพิ่นไปนอนแล้วเด้ เพิ่นมาอยู่นำ
ไปนอนเขาก็บ่เห็นสูนอนนำเนาะ เขาก็เป็นห่วงตั๊ว
หนูนอนแล้ว
บ่ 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 ไป ไป อย่ามาหานั่งอยู่ใกล้
เออ
นี่แบบนี้ มันเป็นเรื่อง
ที่แรกหนูนอนในรถแล้วแม่หนูก็เพิ่งออก
เบิ่งตาเจิมแล้วนั่นน่ะ ตาเจิมหมดแล้วน่ะ มื้อแลงสิลำบ่ได้เด้
เขาเพิ่งออกมา เขาเพิ่งออกมาจากรถ เขาแต่งหน้าแล้ว
บ่มีเสียงเลย เดี๋ยวสิบ่มีเสียงในมื้อแลง
ไป
หลาบ่ได้ร้องไหม
ลุก ไปย่าง อย่าให้งอ อย่าให้งอเพราะ 3 บาทนะ เนาะ เนาะ อาจารย์บัตรเนาะ
แรกคือเตะ
เออ ดอกสองถืกศอกวันนี้ ดอกสามตบกับบ้าน
เอาเปิดรถ เอาหัวหนูก่อน เอาห่ม เอาไปใส่ว่าได้เอาไป
เออ เปิดไหม เถียงคัก แต่ว่าเครียดก็เครียด เฮ้ย ห่วย ไปเครียดให้เจ้าเด้
บอกไป
แต่บ่ฮู้เหตุต้น เหตุสายปลายต้น
ย้อนหยังที่ย้อนว่า ข้อยว่าลาวบ่น่ารัก ข้อยเว้าในเชิงหยอกว่า
ในคลิปบ่
ทำตัวบ่น่ารักคือตอนเข้าวงการนี่ไหม
เออ
นี่แหม เครียดแฮงเลย
เครียดบัดนี้
นั่นเห็นบ่
นั่นว่าเครียดคำนี้อีหลี
เครียดคำนี้ล่ะ
เออ น่ารักคือเก่าละลูกกันละลูก น่ารักคือเก่าละ
เครียดแฮงแท้ๆ เนาะ
เออ นอนนอน แม่แก้มก็ยังนอนแล้ว เพิ่นเครียดให้ผัวพุ่นไปนั่งอยู่ข้างเมรุข้างธาตุ บัดนี้สุดกับสุดเขียวบัดนี้ โอ้ย ถ้าพ่อบ่ไปตามมาก็คือสินั่งอยู่นั่นล่ะ
โอ้ย ไปนั่งอยู่ข้างเกียร์นาง
เออ ก็คือสิหมูบลงอยู่นั่นล่ะ ง้อยง้อยง้อยลงทีละน้อย หมูบลงอยู่ข้างนั่นแหละ จังหวะพอดีไปตามมาให้ บัดนี้เซาเว้าเด้อบัดนี้ มึงว่า
นี่ก็เซาเว้าอยู่กันนะ
เออ
เป่าอย่างเดียว
เฮ็ดหยังอยู่ข้อยนอน ตื่นมามื้อนึง
เป่าอย่างเดียวเลย
เออ อันนี้แค่นี้
เซาเว้าบัดนี้ ต้องไปเสียบอย่างเดียว ห้ามเว้า
บ่แม่น
ฮะ
เป่ากับกด
บ่ เว้า ห้ามเว้าแหม ห้ามเว้าแหม ต้องไปเสียบอย่างเดียวบัดนี้ ห้ามเว้า แม่นแล้วเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าฟ้าว
มันสิไปนอน
เดี๋ยวอันเขาเจ้ามา
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ใส่บ่ได้บ่
แบตยังเต็มอยู่
บ่เต็มบ่เต็ม
โอ้ว่ะ
เขาใส่แบตเจ้าของใส่แบตเพิ่น
เออกอดที่ล่ะ เอ๊ะลงนอนที่ล่ะบัดนี้เออเอ๊ะลงนอนนำเออ เฮ้ย พี่น้องครับเกลียดกันดีๆเลยพี่น้อง
พอซื้อ
เออย้อนอาจารย์บาทบอกว่าบ่น่ารัก
โพสต์แล้วเห็นว่าไปเบิ่งเนี่ยแล้วโพสต์
ยังก็ เพิ่น
โพสต์เฟซบุ๊กเลย
ผู้ใดโพสต์
นี่
โพสต์ว่าจั่งใด
ก็เราไม่น่ารักไม่ถูกสเปคมันเพิ่นก็ว่าไปเด้
อาติ
เออ
เพิ่นโพสต์ดีๆนะ
กดไลค์ที่ล่ะ
เออพี่น้องพี่น้องเขาไปเบิ่งเขาไปเม่นนะ เขาไปเม่นให้เพิ่นนะ
บ่เป็นหยังดอกเขาเว้า
ยังไงก็
บ่
เล่นแหมเขาเว้าหยอกแหมมันคิด
เออ
แต่ว่า
จริงจังแหมเอา
เออ
เขาไปเม่นเขาไปได้
บ่เขาไปเม่นนั่นล่ะเขาไปเม่นบอกว่าโอ้ยยังไงน้องเบียร์ก็น่ารัก
บ้าบอย นี่ดูแฟนนี่
ลูกครึ่งญี่ปุ่นลูกครึ่งจีน
นี่ดูแฟนนี่ดีกว่า
เอออะไรแฟนอะ กระเป๋า
กระเป๋าเงิน
โอ้น่ารัก
เราซื้อกลับเด้อกระเป๋าเงินล้านเด้อซื้อมา
เอ อ เอาเอเออีหล่าเอเอลงข้างจานบัตรเร็วๆ เอลงเร็ว เอ
เออสิได้รับเนาะเฮ็ดการเฮ็ดงาน
เอ นอนสลาอีหลาพ่อสีกอม
เป็นความว่า
นอนลงแล้วบักบาดกะสีหอม
บ่ต้องว่า
หมูหมูว่าง <laughs> เอา
เอาขันบ่เอามาเคาะ
เออเอาขันมาเคาะ
เอามาขวดนะ
มาเก้ามาเก้า อีที่ได้ผู้ใดติดเก้าหิงจังนอนรับก็มีได้
บ่ เอาขันเงินนั่นไหมครับมาขวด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 อีหลีเด้ตะกี้ขวด
อ่า ฮะ
มันอุ่นอย่างมันนอนเด้อเด็กน้อย
แมน
มันได้ยินมันเป็นเสียง
มันได้ยินมันเคิมเด้ ก็คือกันเปิดเสียงฝนนอนน่ะเนี่ย บางคนก็ได้ยินเสียงจักจั่นก็หลับ เอาอีหลานอนซะเด้อพอไปก่อนพอบ่อยากกวนแล้วให้อีหลานอน อย่าไปกอดแฟนหลายกอดอาจารย์บาทพุ่น เบิ่งดูเพิ่นกอดแฟนไว้แน่นเลย
เออ
อาจารย์ สร้างเบิ่งดูเพิ่นกอดแฟนไว้แน่นเลย
เอามาพี่เอามาพี่มาก่อนมาพี่ ก่อนอาจารย์บาขอแฟนมาพี่เลย
เออ แม่น เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
เห็นบ่ล่ะได้แฟนใหม่ล่ะ
สวัสดีครับ เออ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ